สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมินเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามินมีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ 1.2 ตัวพรีเมียมคันนี้เองนะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าได้บอกเลยว่าได้ตัวรองท็อปของรุ่นนะโฉม All New มาให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้ได้ปี 2023 สภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ กับเลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โลเท่านั้นเองนะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ว่า ผ่อนนะคะถูกกว่าป้ายแดงนะคะค่อนข้างเยอะทีเดียว คันนี้ราคาห่างจากป้ายแดงเกือบประมาณ 100,000 กว่าบาทนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ 650,000 บาท แต่ว่าเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 549,000 บาท คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะลูกค้า เดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะ รถที่เข้ามาใหม่เลย ตัวนี้ไฟด้านหน้าได้เป็น Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนโฉมมาใหม่เรียบร้อยนะ ตัวนี้จะเป็น ไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะ แต่ว่าจะเป็นช่องระบายความร้อนนะคะมาให้ โฉมลูกค้าดูนะคะ ตัวด้านหน้านะ ทรงสปอร์ตนะคะ เปลี่ยนดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Yaris Ativ คันนี้นี่เองนะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่ามีเข้ามาแล้วนะ แล้วตัวพรีเมียมมีแค่คันเดียวนะคะ คันนี้นะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้นะคะ เจ้าตัว Ativ คันนี้ขายดีมากๆ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ 1,200 แต่ว่าอัตราการประหยัดนะคะ ประมาณ 23 กิโลลิตรเลยนะ คันนี้นะคะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขอบ16นะคะ ลูกค้าล้อแม็กลายแบบนี้เลยนะ จากศูนย์นะคะกระจกพับไฟฟ้ามีมาให้นะ สัญญาณเตือนนะคะมีมาให้ กุญแจได้เป็นแบบ keyless มาให้แล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นตัวพรีเมียมนะ เป็นตัวรองท็อปของรุ่นนะ ดีไซน์นะคะ ตรงด้านข้างนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ กับตัว Luxury นะคะที่ มีมาให้นะ คอนโซลด้านในนะคะ ลูกค้านี่สภาพนะคะ รอยน็อตที่ฝาประตูนะคะ สภาพยังเดิมๆ คอนโซลด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า เบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอ ถอยหลังมีมาให้นะ ที่สำคัญ กล้องบันทึกหน้านะคะ มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะ คอนโซลนะคะ คอนโซลตรงด้าน ได้เป็นสีน้ำตาลนะ ลูกค้า เผื่อว่าใครกำลังมองหานะ คันนี้อยู่นะคะ
วันนี้นะครับผมพานะครับมารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับถือว่าเป็น
นี่
segment ของตัวรถ SUV
ส่วน ทางด้านท้ายนะคะของเจ้าตัว Yaris Ativ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็ จริงๆตัวนี้เนี่ย ไฟด้านท้ายก็ได้เป็นแบบ Full LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าใครอยากได้ตัวนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนผ่อนประมาณ 9,000 คิ้วกันทรงกันสาดติดตั้งมาให้นะคะจากโรงงานเลยนี่คือรถที่เข้ามาใหม่นะคะลูกค้าสภาพนะสภาพป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าดูนะ เบาะหนังยังตึงๆนะแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ กุญแจนะคะได้เป็นแบบกุญแจ keyless นะคะตัวนี้นะคะมีกุญแจสำรองให้นะคะลูกค้ากุญแจจะได้เป็นแบบ keyless แบบนี้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมิ้นพาดูด้านในนะคะด้านในนะคะลูกค้านี่ กระจกพับไฟฟ้าปรับ ระบบปรับเกียร์ออโต้นะคะสัญญาณนะคะแล้วก็ระบบการเตือนออกนอกเลนนะคะระบบ Safety Sense จัดมาให้ค่อนข้างเต็มเลยนะคันนี้นะใครสนใจนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นี่ ที่เปิด จะเป็นแบบ Push Start นะคะลูกค้าเป็นแบบระบบ Push Start มาให้นะคะ นี่เลขไมล์ล่าสุดนะคะตอนนี้อยู่ที่ 13,753 โล นะคะลูกค้าบอกเลยว่าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วคันนี้นะคะบอกเลยว่า ออปชั่นฟังก์ชันนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้เต็มเลยนะได้รถ อีโก้คาร์แต่ว่าลูกค้าได้รถระดับพรีเมียมนี่ระบบป้องกันการชนนะคะการ i-stop มีมาให้มาหมดเลยนะที่สำคัญเห็นไหมคะที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะคะ Push Control มีให้ Airbag มีมาให้7ใบนะคะลูกค้าสภาพใหม่กริบเลยนะคะลูกค้าจะได้รถสภาพป้ายแดงนะนี่ควบคุมสามารถที่จะตั้งหน้าจอนะคะตั้งภาษาตั้งระยะการขับขี่ได้เลยนะคะลูกค้านี่รับสายวางสายนะคะเพิ่มเสียงเบาเสียงหน้าจอที่หน้าจอกลางหน้าจอกลางแบบสัมผัสมีมาให้เรียบร้อยนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้เลยนะดูเส้นทางการขับขี่ได้ที่หน้าจอนะระบบที่ดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Yaris Ativ คันนี้ก็คือเป็น ป้องกันการออกนอกเลนก็คือ กรณีที่เราขับรถแล้วเหมือนมีการแบบว่า ถ้าเราหลับในหรืออะไรประมาณนี้ค่ะตัวนี้เขาจะมีการดึงพวงมาลัยออกจากนอกเลนนะหน้าจอแบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะลูกค้านี่ที่สำคัญนะคะกระจกนะคะปรับแสงออโต้มาให้เรียบร้อยนะนี่นะคะกล้องบันทึกหน้ามีมาให้จากโรงงานเลยนะแอร์เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะ auto brake hold มีมาให้แล้วนะตัวนี้จะยังไม่มีไฟ ambient light นะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยหลังนิดนึง นี่ กล้องถอยหลังนะคะลูกค้า กล้องถอยหลังชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ไฟปรับอัตโนมัตินะคะตอนนี้เราอาจจะดู มืดๆไปหน่อยเพราะว่าเราจอดรถอยู่ใน ในโรงรถนะคะ เพราะฉะนั้นแสงสว่างก็จะไม่มีนะลูกค้านี่ นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะออปชั่นค่อนข้างเยอะจัดมาให้เต็มนะ ในรถอีโก้คาร์เครื่องยนต์1,200อัตราความประหยัดน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะนะลูกค้าคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันประมาณ 23 กิโลลิตรนะคะ นี่ และที่สำคัญคันนี้นะ ระบบเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยนะ เครื่องยนต์นะคะ ระบบเกียร์ออโต้เบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ เพราะว่าคันนี้นะ ปรับเปลี่ยนโฉมมาใหม่เป็นตัว All New ให้ดูโฉมที่ดูสปอร์ต ดูสวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความ luxury ความพรีเมียมให้กับเจ้าตัว Yaris Ativ นะคะ ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ นี่ มีที่เสียบสาย USB นะ มาให้ 2.3 จุดเลยด้าน แล้วก็มีที่เสียบ ชาร์จแบตให้ทางด้านนี้นะคะ แอร์หลังมีมาให้นะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าใครสนใจอยู่นะ เครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 2.49% นะคะ 2.49% นะคะ คันนี้ได้สีดำเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ สภาพคือสภาพป้ายแดงแน่นอนนะเรามิ้นแจ้งราคาอีกรอบนึงนะคะ ว่าคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถนะคะ Yaris Ativ นะคะ ระดับพรีเมียม luxury นะ คันนี้เลยนะ เป็นรุ่นตัวรองท็อปของรุ่นได้เป็นสีดำนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ 100,000 นะ สนใจคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่มินแจ้งไว้นะคะ หรือว่าจะทักแชทหรือ inbox มาได้เลยนะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะ ว่ามิ้นจะพาอัปเดตรถรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกช่องทางนะคะ รถที่เข้ามาใหม่ มิ้นจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ